สวัสดีครับพบกับผม Eddyธนุพงศ์ครับผม นี่ครับหลังจากไปเอาฮกควายที่ปังเลี้ยงควายในป่านะครับ นี่ผมได้เก็บ ปีกล้วยป่ามาเลยครับ วันนี้ครับผมจัดเมนูแกงปีกล้วยป่าวันนี้ผมใส่ หมูสามชั้นนะครับให้คุณผู้ชมได้ดูเนาะ มาดู นี่ครับน้ำพริกมันนะครับ ก็มีพริกแห้งครับผมอันนี้กระเทียมหอมแดงกะปิ ปลาร้านะครับอันนี้ต้องเป็นปลาห้าเมืองเนาะ <laughs> ถึงจะหอมโอดีครับ แล้วก็มีนี่ครับมะเขือส้มน้อยเนาะ แล้วก็ผักโรยตอนซุกนะครับนี่ก็มีผักละหรือผักชะอมเนาะแล้วก็มีผักแคนะครับ ปีกล้วยป่าเฮานะครับนี่ครับ แกะเอาจน มันขาวๆเลยนะครับ ปีกล้วยป่านี่มันจะแน่นครับ เดี๋ยวนอเดี๋ยวผมปอกนี่เดี๋ยวผมจะปาดตรงในให้ดูนะครับ นี่ครับปอกขาวๆนี่เนาะ นะครับผ่าเลยครับ เนี่ยดูครับโอ้มันแน่นไปหมดเลยนะครับ ซอยครับผม แช่น้ำไว้ครับ เอาแบบแช่น้ำไว้นะครับมันจะดำเนาะ ถ้าคือดีก็บีบมะนาวใส่ตัวก็ได้ครับ มันจะช่วยให้มันขาวได้เยอะเลย แต่นี่ผม <laughs> แช่น้ำก็พอแล้วเนาะเนี่ยกิน คนเดียวไปได้ครับมันจะดำนิดดำหน่อยก็มีปัญหา เอาไปได้ยะขายเนาะ <laughs> อ้าวครับผม ไปเดี๋ยวตั้งหม้อนะครับ มาถึงขั้นตอนวิธีการทำนะครับอ้าวตั้งหม้อเลยครับ ใส่น้ำมันไปนิดนึงครับ เดี๋ยวเราจะผัดน้ำพริกกับหมูสามชั้นก่อนนะครับ ผัดนี่ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะครับใช้ไฟกลางๆก็พอแล้วครับ หมูหมูสามชั้นของเรานะครับใส่ลงไปเลย อ้าวครับผมผัดหอมแล้วนะครับ เติมน้ำลงไปเลยครับ ครับหม้อเฮาก็เดือดเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับ เอาปีใส่ลงไปเลยครับ ครับมะเขือส้มครับใส่ไปตัวเลย น้ำล้างครกครับ ใส่ไปเลยรับรองอร่อย ลองชิมดูครับ จืด จางยังก็เติมตามใจชอบนะครับอันนี้ผมใส่น้ำปลาหน่อยนึงครับ โอ้โหเหมาะแล้วครับ เดี๋ยวเราเตรียมใส่ผักละกับผักแคเนาะ เอาจิ้มดูครับถ้า หมูสามชั้นของเฮาแล้วก็ปีมันเปื่อยได้ที่แล้วนะครับอันนี้ครับ ผักละผักแคครับใส่ไปเลย สุดท้ายครับ ผงชูรสใส่ไปนิดนึงครับ โอเคแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับบายตักใส่ถ้วยเป็นนั่งกินดีกว่าครับ แล้วครับคุณผู้ชมครับได้แล้วแกงปีกล้วยป่าใส่หมูสามชั้นกดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้น่ากินก็ครับอืมอันนี้นอกจากหมูสามชั้นก็ใส่ ปลาแห้งก็ได้นะครับบางที่บางสูตรเพิ่นก็ใส่แค่หมูเหมือนกันเนาะ ลูก ทำอย่างอยู่ครับ ล้างบ่อปลามามามาจิ้มครับจิ้มแกงปีกล้วยป่าลูก เลย หมูสามชั้นนั่น โอ้แมงวันเยอะเกินตัวกินฮาโอมา <laughs> หมูสามชั้นเลยครับ อ้าว อืม เด็ดก่อลำก่อครับเผ็ดก่อ อ๋อเผ็ดจะได้เนาะ เอาเข้าก่อครับ เอาเข้าเถอะไป เอาก่อ มีก่อ
โอ้โหเดี๋ยว
เออบ่มีแล้วเออบ่เป็นยังครับ มากินได้ดิก่อน เออ ได้ครับคุณผู้ชมลองไปทำดูนะครับแบบ มันจะเป็นต้องปีกล้วยป่าก็ได้ครับเจอตลาดเนาะปีกล้วยทั่วไปก็เอามา แกงได้ครับ ทำ แบบวิธีผมนี่ก็ได้นะครับทำสูตรผมเนี่ยเนาะ รับรองครับผมอร่อย อ่าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณที่รับชมนะครับ ชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับอ้าวกินเลยตากินให้เยอะๆเลยลูกเดี๋ยวพ่อ จะไปเอาข้าวมาให้ครับ